พาไปดูเรื่องของว่าที่เศรษฐีนี่จะเรียกว่าฟ้าที่ได้
ว่าที่ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเก็บเงียบมานานนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณผู้ชมเห็นด้านหลังพี่ก้านั่นไหม
ครับ
คุณเปรมณีค่ะคุณเปรมณีเธออยู่พื้นที่จังหวัดนครพนมเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะสิบห้าใบและเธอก็เก็บเอาไว้ไม่บอกใครเลยเธอถูกงวดเนี่ยงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าย้ำว่าสิบห้าใบมูลค่าเก้าสิบล้านแต่คุณเปรมณีไม่ได้ขึ้นเงิน
ครับ ครับ
ไม่ได้ขึ้นหมดอะไปขึ้นส่วนหนึ่ง
ทยอยทยอยไป
ทยอยขึ้นนะคะแต่ส่วนหนึ่งเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์แล้ววันดีคืนดีลูกชายไปเปิดกระเป๋าสตางค์แม่
อืม
นะคะแล้วก็เปิดมือถือแม่จนรู้ว่าแม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วคุณแม่ปิดบังเงียบเลยสองปีไม่บอกใครจนลูกรู้ลูกเอามาโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก จนคนเนี่ยค่ะแถวบ้าน ก็เอ๊ะทำไมถึงปิดไว้อะตั้งสองปีคุณผู้ชมเรื่องราวนี้นะคะเพื่อนบ้านหลายคนย้ำว่าหลายคนยังไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่อว่าเอ๊ะเธอถูกจริงหรือเปล่าเพราะอะไรลานหน้าบ้านก็ยังเป็นโคลนมิเตอร์ไฟก็ถูกตัดไปเป็นเวลาหนึ่งปีถ้ามีตังเก้าสิบล้านถูกลอตเตอรี่ทำไมไม่ทำให้มันเรียบร้อย
อืม อืม ครับ ถูกตัดเออ เออมันแปลกๆนะ
มันแปลกๆ
ตอนนี้ชาวเน็ตเองโลกออนไลน์พยายามขุดคุยหลายอย่างดูตั้งแต่ถึงลอตเตอรี่ที่เขาถือขึ้นมาเฮ้ยมันมีความผิดปกติอยู่หรือเปล่าอ่ะไล่เรียงไปแต่ละเรื่องนะฮะ
ใช่ค่ะ ไล่เรียงไปแต่ละเรื่องคุณผู้ชมนี่
ครับ
เรื่องนี้นะคะถูกเปิดเผยออกมาหลังจากมีผู้ใช้ Facebook และมียูทูบเบอร์ชื่อว่าบ่าวเบียร์ธาตุพนมโพสต์ภาพและก็คลิปอ้างว่าคุณเปรมณีคนนี้แหละค่ะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งชุดสิบห้าใบมูลค่ารวมเก้าสิบล้านบาทแต่เก็บเงียบไม่บอกใครแม้แต่ลูกชายก็ไม่บอกแต่ความมาแตกก็คืออย่างที่ฉันเล่าไปนั่นแหละลูกชายมาค้นกระเป๋าเพื่อที่จะมาขโมยเงินแม่
ครับ
แต่ดันไปเจอลอตเตอรี่ชุดห้าใบมูลค่าสามสิบล้านพอไปถามแม่แม่กลับบอกว่าอ๋อจริงๆมันมีมากกว่านี้ลูกแม่ไปขึ้นเงินแล้วหกสิบล้านที่เหลือจะขึ้นเงินไว้ในวันเกิดของแม่เองสามสิบมิถุนายนที่จะถึงนี้ จนลูกชายค่ะก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงใน ติ๊กต็อก และคลิปที่ทางด้านของยูทูบเบอร์ชื่อบ่าวเบียร์ธาตุพนมเนี่ยนะคะเขาเห็นลูกชายของคุณเปรมณีโพสต์เข้า
ครับ
ก็เลยไปเลยค่ะนี่นี่นี่บ่าวเบียร์คนนี้คุณผู้ชมนี่ก็เลยไปเลยค่ะถ่ายแล้วก็ไปเจอกับว่าที่เศรษฐีนีคนนี้ที่หน้าบ้านอยู่ในพื้นที่น้ำก่ำใต้นะคะริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนี่สภาพบ้าน คุณผู้ชมดูสภาพบ้านนะ เฮ้ยเก้าสิบล้านทำไมไม่เป็นบ้านแบบว่าปูนทั้งหลังมีรั้วรอบขอบชิดให้ดีหน่อยไหม
ไม่ บางคน บางคนเขาอาจจะแบบถือถือหลักว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองไงใช่
ยังเป็นสแลนเขียว เหรอเหรอเหรอ พี่กาถ้าเป็นหนูหนูได้เงินมาหนูต้องแต่งบ้านแล้วล่ะเออ
ไม่ได้ดิก็ไม่ไม่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนเก็บเงียบไว้ไม่งั้นเนี่ยโหถ้าทำบ้านใหม่หลังใหม่คนก็ถามเอาเอาเงินมาจากไหนคนรู้เรื่องเนี่ยญาติเต็มบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
อืม
บอกก็ได้อ่ะ เออ
แปลว่าเขาใช้ไปแล้ว หกสิบ ล้านนะ
นั่นน่ะสิใช่ค่ะใช่ใช่ทีเนี้ยคุณผู้ชมดูลักษณะบ้านนะมีสแลนสีเขียวมาปิดล้อมบ้านโดยมีการใช้มีดกรีดสแลนให้เป็นช่องทางเดินเข้าไปในบ้านแทบจะดูไม่ออกว่าเจ้าของบ้านถูกลอตเตอรี่
มันเหลืออยู่สามสิบล้านเออ ครับ ครับ
เก้าสิบ ล้านเพราะมันเป็นบ้านธรรมดาธรรมดานะคะอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วโทรมมาก
ครับ แล้วก็คือพูดตามภาพแล้วคือเหมือนมันเหมือนมันจะรกหน่อยนึงมีสแลนสีเขียวปกคลุมแล้วนี่ฮะจังหวะที่เขามุดเข้าไปคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าโอ้โห
โทรม
ข้าวของต่างๆคือเขาเข้าใจว่าเขาแบบเรื่องของแบบเข้าทรงองค์เทพอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เอ
นับถือด้วยด้านในโซฟงโซฟาก็ยังมีแบบผ้าปิดทับเอาไว้อยู่เยอะมากนะฮะอืม
อ ถูกต้องคุณผู้ชมดูสภาพบ้านและการคนถูก เก้าสิบ ล้านจะสภาพแบบนี้หรือชาวบ้านเขาก็สงสัยเนี่ยแหละค่ะแต่ที่แกบอกแกถูกจริงๆเราไปเจอลูกชายคุณอาทิตย์สามนปานอายุ
ครับ
สามสิบแปด ปีลูกชายก็แต่งตัวธรรมดานะคะลูกชายคุณอาทิตย์เนี่ยพาทีมข่าวก็เข้าไปดูในบ้านซึ่ง ในคลิปของที่บ่าวเบียร์ธาตุพนมถ่ายให้เห็นในบ้านก็เต็มไปด้วยข้าวของทั้งเก่าทั้งใหม่แล้วก็มีของขลังค่ะทั้งรูปภาพรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บายสีพานต่างๆนะคะประตูหน้าต่างที่เป็นกระจกเจ้าของบ้านก็ใช้เป็นผ้าห่มมาคลุมแทนผ้าม่าน คือ ถ้าดูด้วยตาเปล่าคือมันก็รกอะเอาจริงมันจัดวางไว้เป็นระเบียบคนละทิศคนละทางแบบนี้จนมาเจอเจ้าของบ้านค่ะคุณเปรมมณีอายุ หกสิบเอ็ด ปีเป็นแม่ของคุณอาทิตย์ซึ่งกำลังนั่งพักผ่อนอยู่โซฟาสีแดงพอทีมข่าวทีมงานของพี่บ่าวอ่ะเขาเข้ามาสอบถามว่า คุณเปรมมณีถูกจริงหรอเขาก็บอกว่าจริงสิ
อืม
ฉันไม่ได้ถูกแค่ห้าใบนะฉันถูกสิบห้าใบและฉันขึ้นเงินมาแล้วหกสิบล้านเหลืออีกห้าใบที่จะไปขึ้นเงินสามสิบล้านเดี๋ยวจะไปขึ้นเงินสิ้นเดือนนี้ค่ะคือสามสิบมิถุนายนซึ่งเป็นวันเกิดของเธอ คุณผู้ชมคะแล้วก็กระเถิบไปนี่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 เห็นบอกว่าลูกชายก็ได้พิสูจน์ให้ดูว่านี่นี่นี่แม่ฉันถูกจริงนะมีการโชว์
แต่มันรู้ตู้เซฟแม่ว่ารหัสอะไรอย่างเงี้ย
ลอตเตอรี่ผ่านอะไรรู้ไหม
ครับ
ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ
เพราะว่าแม่เซฟไปในมือถือไงมันก็ไปเปิด
อืม
ไม่ได้เห็นใบจริงนะ
ดูเปิด
อ่า
พี่ก้า
ดูมันก็เอามาถ่าย
อ่าอ่า
โชว์ผ่านแอปให้ดู
แม่ก็ไม่รู้ พอมาเมื่อวานเนี่ยมันบอกว่าจะเอาไป
นี่ค่ะ ให้ทางด้านพี่บ่าวเบียร์ธาตุพนมดู
พอดีเห็นพวกเรามาแม่ก็ตกใจ
เป็นรางวัลที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกเป็นงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ลองฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะคะว่าเขาถูกจริงๆค่ะ
อยากเห็นของจริงด้วย อ่า
ที่แม่ได้เพราะว่าแม่
โอ้โห
สามสิบธันวา
ปฏิบัติธรรมนะ
อืม
อยู่ได้ยังไงถึงปีครึ่ง
เออ
ไม่เพราะว่ามันจะ
ไม่ตื่นเต้นแล้วแม่แม่ไปแรก
เพราะเพราะใบสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องขึ้นเงินในวันที่สามสิบมิถุนาวันเกิดของแม่ครั้งสุดท้ายเพราะมันจะสองปีไงเพราะว่า
อ่า
อ๋อ
แม่รู้มาแล้วว่าถ้าสองปีมันจะขึ้นเงินไม่ได้
เอาเรียกถามความรู้สึกแบบว่า
ขนลุก
แม่ไม่ตื่นเต้นเพราะ
ลูก
ใน
ว่าแม่
แบบเป็นอย่างคือ
ตอนแรกเออความ
ปฏิบัติ
บ่ตื่นเต้นบ่อย่างเลยแบบ
รู้สึกใช่ใช่ใช่
เพราะแม่เคยมีเงินมากกว่านั้นพิพิธภัณฑ์ของแม่นี่พันห้าร้อยกว่าล้าน
อือหื ม
พิพิธภัณฑ์ส่วนบุคคลอ่ะ
หนัก
ตายแล้ว
แต่ทีนี้ทำไมว่าแม่เนี่ยถึงว่าบ้านแม่ไม่ซ่อมทำไมบ้านหน้าบ้านเนี่ยถึงทำให้มันรกเพราะแม่ต้องการไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาวุ่นวาย
อืม อืม
เลี้ยงหมาสิบเจ็ดสิบแปดตัวเดือนหนึ่งสองหมื่นเจ็ดเฉพาะค่าอาหารหมา แต่ทีนี้ว่าแม่ไม่ต้องการให้ใครมาเพราะลูกแม่นะมันไม่เป็นตาสแตงไปรบชายแดนมา
อืม
เป็นเป็นตาสเต็กอันนี้นะมันเป็นตาสเต็ก
มันไปหาประสบการณ์ชีวิต แล้วทีนี้แม่ก็เลยจ้างแต่คนอื่นทำงาน
ครับครับ
ทีนี้ลูกก็มาค้นดูนู่นนี่นั่นแม่ก็เลยให้เขาดูก็ดูไปซะ
อืม
ที่แม่ได้
รู้หรือยังรู้หรือยังทำไมบ้านแม่ถึงรกเพราะว่าแม่น่ะตั้งใจทำให้มันรกเองไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายถ้าทำให้มันสะอาดสะอ้านแล้วทำใหม่ปุ๊บนี่ไงบอกแล้ว
เดี๋ยวคนรุมเหรอ
นับญาติไม่ถูกอ่ะบอกเลยอืม
เออคนนู้นคนนี้ก็จะมาขอเงินอย่างนี้เหรอคะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็แสดงความแบบบริสุทธิ์ใจนะครับด้วยการโชว์ลอตเตอรี่ให้ดูทำแบบนี้แต่
เออ แต่ หลายคนเห็นข่าวนี้คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
เออ ครับ
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงทำไมคุณป้าเปรมณีต้องปิดลอตเตอรี่ด้วยดูดูนิ้วปิดอะ
ครับ อันอัน ลักษณะปิดแบบนี้อ่ะปิดแบบนี้อ่า
ลักษณะการโชว์คือปิด ให้เห็นเพียงแค่เลข
อืม
แต่ปิดเลขงวดปิดเลขชุดเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมโชว์แบบเนี้ย
ใช่ มันจะมีบาร์โค้ดอยู่ด้านล่างนะ
อ่ะอ่ะ เออ
อ่ามันมีบาร์โค้ดอยู่ด้านล่างด้วยแล้วทีนี้ชาวเน็ตเองเขาเนี่ยฮะคุณผู้ชมถ้าอยากให้เทียบให้ดูชัดๆเลยนะเขาเนี่ยบอกว่าลองสังเกตดีๆมันจะมีเหมือนตัวเลขอ่ะเหมือนเลขเจ็ดไหมเหมือนตัดแปะหรือเปล่า
อันนี้ เออ
เออเหมือนมีตัวเลขตัดแปะอันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายหรือใส่ความนะครับแต่เป็นข้อสงสัยของชาวบ้านหลายคนที่เขาบอกเอาไว้
แต่เดี๋ยวนะ เออเพราะคนเขายังไม่เห็นกับตาไงแล้วเขาเห็นสภาพบ้านที่ล้อมสแลนไง
ใช่
นี่แหละคุณผู้ชมแต่ทีนี้ย้ำนะคะว่าเขายืนยันว่าถูกจริงๆงวดสามสิบธันวาคมปีหกห้าซึ่ง
อ๋อ อืม ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณเปรมณีแล้วเราก็พูดคุยกับลูกชายคือคุณอาทิตย์ลูกชายยืนยันนะคะว่าแม่เขาถูกจริงๆเดิมทีเนี่ยแม่เนี่ยประกอบอาชีพขายพระเครื่องมีพิพิธภัณฑ์อยู่ต่างประเทศนะคะมูลค่า
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
อ่ะเชื่อไหมหนึ่งสองลูกชายบอกว่าแม่เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์จัดโชว์แสดงวัตถุมงคลเป็นตระกูลพระสมเด็จพระผงปิดตาชื่อดังแม่เขาได้สามีเป็นลูกครึ่งจีนสหรัฐอเมริกา ตอนนี้แม่ก็คือไม่อยู่แล้วคือไปกรุงเทพเตรียมมาขึ้นเงินสามสิบล้านรอบสุดท้ายค่ะและยังเล่าอีกนะคะว่าก่อนจะรู้ว่าแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งตัวเองไปขโมยกระเป๋าแม่ ว่าจะไปขโมยเงินนั่นแหละเพื่อที่จะมาซื้อของดันไปเจอลอตเตอรี่เนี่ยแหละค่ะห้าใบมูลค่าสามสิบล้านแล้วก็มีเงินสดอีกหนึ่งร้อยหกสิบบาทและก็สลิปเงินจากกองสลากแต่ก็ไม่ขอเปิดเผยแล้วก็เช็คเงินสดอีกก็เลยมาถามแม่ แม่แม่ รู้แม่บอกว่าไงวะรู้มาตั้งนานแล้วว่าถูกรางวัลที่หนึ่งลูกเห็นห้าใบ แม่บอกว่าจริงๆแม่มีมากกว่านั้นนะลูก
โอ้โห
แม่ไม่ได้ถูกแค่ห้าใบนะลูก
อันนี้ถ้ามันจริงนี่คือช็อกนะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมและถามว่าเอาแล้วทำไมแม่ไม่ไปขึ้นเงินล่ะก็เพราะว่าแม่เขามีเงินกินเงินใช้เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ครับ อ๋อ
สามีแม่ค่ะได้เงินเดือนคนชราในสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมากอยู่แล้วแม่บอกว่า ไปขึ้นเงินมาแล้ว หกสิบ ล้าน ก็เลยตรวจผ่านแอปพลิเคชันย้อนหลังต่อหน้าเพื่อนๆแม่ สามสี่ คน จึงเป็นที่มาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพซ้ายมือที่เราเห็น เขายืนยันว่าเขาถูกจริงๆนะคะลองฟังเสียงคุณอาทิตย์ลูกชายของคุณเปรมมณีค่ะ
ครับ
เจออยู่ไสจากความรู้สึกตอนแรกเจ้าเขาไปตรวจกระเป๋าแม่แล้วไปเจอลอตเตอรี่เจ้ามีอาการแบบไหน
ผมก็ เอ้ยผมก็เฉยๆนะครับ ผมก็บ่ได้ว่าจะตื่นเต้นตุ้มเต้นแล้วถือก็ถือกันนะครับ
หลังจากที่ตรวจทั้งแอปทั้งอย่างแล้วมันดีดว่า
ครับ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 
ถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้ามีอาการแบบใดตอนนั้น
ครับ ผมก็ฮู้ห่วย เราคือว่าอย่างนี้นะครับตกใจอยู่จังหน่อยก็ไปถามว่า
อืม
โอ้ยเราว่าเราหู้ได้หึงแล้วเราวะ
โอ้
อืม
เฉยเตเว้ย
ครับ ประมาณนั้น
จากความรู้สึกตอนแรกเจ้าเขาไปตรวจกระเป๋าแม่แล้วไปเจอลอตเตอรี่เจ้ามีอาการแบบใด
อ้าวนี่แหละครับคุณเปรมมณีบอกว่า ทำการแบบตรวจสอบให้ดูเลยกับเพื่อนเนี่ยนะฮะสามถึงสี่คนใช่ไหมฮะเราเลยไปถามเพื่อนถามเพื่อนว่ารู้หรือเปล่าครับว่าเพื่อนของคุณคุณเปรมมณีเนี่ยถูกลอตเตอรี่เพื่อนแปลกใจครับเพื่อนแปลกใจบอกว่าที่อ้างบอกว่าถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านบาทเนี่ยหลังจากที่รู้ข่าวทาง Facebook สองถึงสาม วันแล้วก็จะไปขึ้นเงินอีก สามสิบ ล้านบาทในภายหลังนะครับก็ดีใจด้วยหากเป็นเรื่องจริงคือเพื่อนยังแปลกใจอยู่อ่ะลองฟังเสียงดูนะครับ
เขาก็ไม่สุงสิงกับใครนะ
เพราะเขาทำตัวลึกลับบ่
ก็ลึกลับครับว่าเขามีแฟนเขาบอกว่า มีแฟนที่รวยแล้วเขาว่ารวยอยู่อะไรต่างประเทศทำนอง
หลังจากที่เขารู้ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เขานำอะไรมาเลี้ยงชาวบ้านนะครับเขาซื้ออะไรมานะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ผมก็รอดูอยู่ได้ยินแต่ข่าว
เอ้าไหนบอกว่าเป็นไอติมแจกถังหนึ่ง
พวก ไอติมนั่นเป็นเด็กผู้ชายสี่คนที่อยู่ด้วยกันนะเขามาแจก
แจกวันไหนครับนานหรือยัง
เมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานนี้
ครับในความรู้สึกผมเป็นเพื่อนบ้านผมก็ดีใจถ้าภาพมันเป็นเรื่องจริงนะ
กลุ่มเพื่อนครับ
เขาก็ไม่สุงสิงกับใครนะ
อ้าวนี่แหละครับคุณเตือนศักดิ์นี่เป็นเพื่อนบ้านเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกแปลกใจเหมือนกัน
ก็ลึกลับ เขามี
นอกจากนี้เพื่อนบ้านอีกหลายคน
แฟนเขา
แม่เพิ่นไป
เขาบอกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านคนนี้ตั้งสำนักที่บ้านครับอ้างตนเองสมมุติว่าเป็นเทพต่างๆรู้อะไรทุกอย่างใครจะแก้กรรมเนี่ยก็ต้องไปหาเธอเลยนะครับพักหลังไม่มีคนไปสะเดาะเคราะห์อาจจะเลิกไปเองแล้วที่อ้างว่าถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านบาทก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นความจริง
เออแปลกนะ
เขาก็ไม่เชื่อกันเ
เออ
ขึ้นเงินรางวัลกรุงเทพ
พราะว่าลองเออเอาอะไรหลายอย่างมาประกอบกันอย่างเช่นมิเตอร์น้ำถูกตัดนานเป็นปี
เออ
บ้านยังติดจำนองธนาคารอยู่ผ่านมาปีครึ่งเนี่ยเอ๊ะทำไมถึงไม่ไปไถ่ถอนล่ะ
เออ ค่ะ
หกสิบ ล้านบาทที่ไปขึ้นเงินเอามาใช้เรื่อยๆเนี่ยทำไมไม่ไปไถ่ถอนบ้านล่ะครับ <laughs> ลานหน้าบ้านที่เห็นก็เป็นโคลนตมอยู่นะครับ
เออ
แล้วก็เป็นที่ของคนอื่นด้วยแล้วพอหลังจากที่เอ้ยมันออกข่าวมาว่าถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านบาทเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่ายังเอามือปิดบังบางส่วนเอาไว้อยู่เลยตรวจสอบไม่ได้
อืมตอนโชว์ให้ยูทูบเบอร์ดูใช่ไหม
ถูก
คุณผู้ชมขาเรื่องนี้จะกลายเป็นโอละพ่อหรือไม่อย่างไรเรายังหาคำตอบให้ไม่ได้เพราะเรายังไม่เจอตัวคุณเปรมมณีแต่เราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งทีมข่าวใหญ่ของเราค่ะส่งผู้สื่อข่าวเราไปที่บ้านอีกรอบหนึ่งไปหาคุณเปรมมณีไม่อยู่แล้วนะคะเพราะเจอลูกชายคุณอาทิตย์บอกว่าเนี่ยนอนเปลอยู่นี่นี่นี่เราไปพร้อมกับทางผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
กับ
ผู้ใหญ่บ้านพาไป ไม่เจอไม่เจอคุณเปรมณีนะเจอแต่ลูกชายลูกชายบอกว่าอ๋อแม่ไปขึ้นเงินที่กรุงเทพแม่ไม่อยู่บ้านแม่ไปแล้ว
เออ
เขามาเหลืออีกสามสิบล้านไงที่ต้องขึ้นเงินทีนี้จากการพูดคุยกับลูกชายของคุณเปรมณีคุณผู้ชมรู้ไหมผู้ใหญ่บ้านคิดเห็นยังไงนี่ขนาดเป็นแกนนำชาวบ้านเขาเรียกอะไรผู้นำชุมชนนะ
ครับ ยังไงฮะ อืม
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่เชื่อมันดูผิดปกติแบบนี้เชื่อว่าเป็นการทำคอนเทนต์มากกว่าค่ะ
อืม
ย่านเฮ็ดลงไปซื่อๆโดยอาจสิบ่รู้เท่าถึงการว่าการสิเฮ็ดแบบนี้สิสร้างคอนเทนต์หรือสิเฮ็ดแบบใดเฮาก็ยังบ่เข้าใจนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านนี้เชื่อไหมครับว่าเขาถูกรางวัลเก้าสิบล้าน
หรือว่า ไม่นี่ไม่ไม่เชื่อเลยครับ ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่เชื่อชาวบ้านก็ไม่เชื่อครับ
เออมันก็
ผู้ใหญ่บ้านไม่เชื่อ
แปลกๆเนาะ
แปลกปะคุณผู้ชมเรื่องนี้เอาแค่เราอ่ะพี่ก้าเอา
แปลกฮะ ครับ
เพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งอ่ะคิดเหมือนเราเลยนะ
สร้างคอนเทนต์หรือสิเฮ็ดแบบใดเฮาก็ยังบ่เข้าใจ
คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าขนาดเราอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนี้เชื่อไหมครับว่าเขาถูกรางวัลเก้าสิบล้าน
ถูกสองตัวเรายังดีใจแทบตายแต่เนี่ยสิบ
<laughs> จริง
ชาวบ้านก็ไม่เชื่อ
ห้าใบเก้าสิบล้าน
อืม
มันแปลกๆอยู่นะลองฟังเสียงเพื่อนบ้านรายนี้หน่อยค่ะ
โดย
ถ้าเขาถือเก่าขนาดเขาถือสองตัวเขายังซักนั่นแต่เพื่อนไปถือสะเก่าสิบล้านคือเรา
เอาหันหน้ามาพี่ละล่ะ
ถ้าเกิดเจ้าถือเก้าสิบล้านเจ้าที่เฮ็ดแบบใดอยู่เจ้าที่อยู่แบบเออ
โอ้ย แล้วเขากระดังหมดเลย
เออ
เขาก็โอ้ยเขาถือสะเก้าสิบล้านเนาะ ดีใจอะเนาะเก้าสิบล้านมาบอกซาบาเขาถือเลขเขาถือเลขขนาดเขาถือสามตัวเขายังดิ้นนั่น เป็นเงินสิมาเก้าสิบล้านแล้วเขายังเขาเป็นลมละแล้วเป็นลมอีกอยู่
เฮียซอกไปแล้ว
อันนี้คิดว่ามันถูกจริงบ่
เนาะ บอกเนาะว่าชาวบ้านก็ยังบ่เชื่อพี่น้องเขาก็ยังบ่เชื่อ
อืม
เนี่ยเพื่อนบ้านก็ไม่เชื่อ
เขาถือเก่าขนาด
ไม่เชื่อ
ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เชื่อ
เขาถือสองตัวเขายังซักนั่น
ครับ
และตัวป้าเปรมณีก็หายจ้อยไปแล้ว
แต่เพื่อนไปถือสะเก้าสิบล้านคือเรา
เอาหันหน้ามาพี่ละล่ะ
เพราะเราเจอ เจอจากที่ที่เจอเจอแกโชว์นี่คือจากยูทูบ
ถ้าเกิดเจ้าถือเก้าสิบล้านเจ้าที่เฮ็ดแบบใดอยู่เจ้าที่อยู่แบบ
โอ้ย
เบอร์ไง
ครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราพยายามจะ
แล้วเขากระดังหมดแล้ว
เออ
ประสานไปยังเจ้าของต้นเรื่องเลยที่เผยแพร่ตีแผ่เรื่องนี้คือบ่าวเบียร์นครพนมเจ้าของคอนเทนต์นี้ที่ถูกนำมาเปิดเผยจนโด่งดังซึ่งเบื้องต้นนะคะทีมข่าวใหญ่ของเราพยายามจะทักเข้าไปใน inbox เพื่อขอข้อมูลว่าเนี่ยคุณลงพื้นที่ไปถึงบ้านคุณเปรมคุณเปรมณีแล้วคุณเชื่อหรือเปล่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะคะ
ครับ อ่า ครับ
ติดต่อยูทูบเบอร์ท่านนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวถ้าได้เราจะได้สอบถามอีกครั้งหนึ่งว่าพี่เอาดีๆนะ พี่เชื่อป่ะหรือพี่ไปทำคอนเทนต์หรืออะไรยังไง
อืม นั่นน่ะสิเพราะถ้าเป็นคอนเทนต์จริงเนี่ยเขาบอกว่าคนนี้เป็นแม่ของเพื่อนของวินต้น
อ๋อ
TikTok อ่าเขาก็จะมีทำคอนเทนต์ใน
เออ
TikTok ต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่พอดีด้วยเออถ้าเป็นคอนเทนต์จริงมันมีความผิดตามพรบคอมเรื่องของการปลอมแปลงต่างๆด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอยากให้ย้อนดูภาพแบบชัดๆอีกนิดนึงลอตเตอรี่ที่เขาถืออะนะเออ
ขอภาพเมื่อกี้ได้ไหม ขอภาพเมื่อกี้ทีมงานภาพนิ่งลอตเตอรี่ที่เห็นเลขชัดๆอ่ะขอเทียบหน่อยเพราะว่างวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกห้าเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ
มันคือเลขหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหก
อ่ะ
เลขเดียวกันปะ
มันต้องดูตัวภาษาอังกฤษข้างล่างด้วยนะแล้วก็เอา คิว อาร์ code ไปตรวจเอาบาร์โค้ดไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วย
พี่ก้าเราไม่เห็นวันที่อ่ะเราเห็นแต่เลข
อืม
คือเลขอะมันใช่ทั้งงวดเนี้ย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอตรวจสอบเดี๋ยวรอเจอตัวยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ
อืมครับ